อืม เวลาไม่มีอะไรทำก็ต้องเล่น อัดไว้ก่อน ตามตรงผมขี้เกียจนะ แต่ผมไม่มีอะไรทำ อันนี้อยู่ในเกม เกม ไม่รู้ จบ ผมไปฟาร์มเงินมา นิดเดียว จบ อืม จบแค่นั้นแหละ เล่นเลย ไม่สนเลยละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บดอกทองแล้วกัน ไม่ได้ด่าใครนะ แค่หมายถึงดอกไม้สีทอง เอาตามตรงผมซื้อนี้ไปแล้วเนี่ย หนอนแดงความเร็วเยอะจัด อันนี้ ไม่ใช้ มันไม่เร็ว แต่ให้ผมเล่นตัวไหนก็บอกมานะ เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อให้ แต่ตอนนี้ต้องอัปเกรดก่อน เพราะว่ามันให้ใช้ปืนใหญ่ เอ๊ะ เดี๋ยว ค่อยเก็บก็ได้นี่หว่า งั้นอัพปืนไฟดีกว่า อืม แพงจังเนาะ เกาะอันนี้ใช้เยอะ หมดได้แหละ แล้วผมเล่นเลย ผมได้ใช้แค่สองสามอย่างนะ ขานี่ผมไม่ได้ใช้เลย แต่ถ้าผมอยากกดผมก็กดอะ ตามตรงมันไม่ได้ใช้อะไรหรอก อยู่ไหนอะอืม ผมก็จะเล่นเซตแบบนี้นะ ไฟสามเกาะสอง แล้วก็ยูสอง เอ๊ะ จะกดออกทำไมล่ะ แต่ก่อนผมจะปล่อยไปอะ เข้ามาถึงฐานแล้ว ในบางเกมอะ แต่ถ้าเราปล่อยไปอะ ยังไงเราก็ชนะ แต่ปืนไฟนี่จะแพงหน่อย คือโอ้โห รู้แล้วทำไมมันให้เล่นปืนใหญ่ ทีมนั้นเขาก็เล่น <laughs> ผมน่าจะเล่นจนกว่าจะถึงสู้บอสนะตอนนี้ แล้วก็ปิดคลิป เพราะไม่มีอะไรทำแล้ว อ้าว ไม่ได้เก็บแอปเปิ้ล โอ้โห โอ้โห เลยวะ เฮ้ย แต่ในเสียง เออว่ะ เออ แต่ในเกมเสียงมันน่าจะดังปะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เออ ในเกมเสียงมันน่าจะดังมากอะ เออ ลืม น่าจะต้องลดเสียง ปิดเสียงเลย เดี๋ยวผมปิดเสียงดีกว่า เพราะว่าในเกมเสียงน่าจะดัง อ่ะ เอา ไม่ต้องฟังกันหรอก อยากฟังไปโหลดมาเล่นเอง แต่ผมไม่รู้เกมชื่ออะไร นั่นแหละ มัน มันมีคำว่า battle ขึ้นก่อนนะ คำหลังผมอ่านไม่ออก ในคลิปได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมอยู่ในห้องแล้วมันร้อนมากๆ รู้สึกเหงาเนาะ ดูดิ ดูดิ เนี่ย ใครเข้ามาบอกเลย โอ้โห คนบ้าพูดคนเดียว เอาตามตรงผมก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่ตลอดหรอก ตามตามตรงสามารถ เอ่อ คอมเมนต์ได้นะ แต่มันไม่มีใครคอมเมนต์หรอก เออ ไม่ได้ดังหรอก อืม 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 วันนี้ไม่พลาดเก็บแอปเปิลหรอก น้อยอย่างวะ รู้สึกไม่คุ้มกับที่เสียไป อัพดีไหมวะ ใครอยากให้อัพก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะ เดี๋ยวเก็บเงินอัพให้ หรืออยากให้ใช้อะไรก็บอกแล้วกัน บิตไซสองร้อย แล้วก็อะไรไม่รู้ ช่างมัน อ่า บอสแล้ว สี่อัน อันนี้เดี๋ยวทำไปเลยดีกว่า เพราะด่านบอสขี้เกียจมาทำทีหลัง เอ้ย สี่อันมันจะเล่นยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ก็น่าจะผ่านได้อยู่นะ เพราะปืนไฟมันแรงมากเลยอันนี้ผมจำได้ฝั่งนั้นเขาจะปล่อยมาเป็นปืนไฟฟ้า ไฟฟ้าหรือเลเซอร์วะ ที่ไม่รู้นะ แต่ผมว่าผมต้องตัดออกว่ะ ใบละ ใช่ไหม กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ ห้านาที อ๋อ ไอ้นี่ไง นี่ไง มัน เนี่ย อันนี้มันเรียกว่าปืนอะไรอ่ะ อืม คนเล่นไม่รู้ คนรู้ไม่เล่น ไม่ใช่ละ เมื่อกี้ไม่จำเป็นต้องตัดนะ ผมไม่อยากลงคลิปเกินสิบห้านาที ขี้เกียจไปอะไรของมันไม่รู้นะ มัน มันลำบาก ขี้เกียจ เรามาเจอบอสกันเถอะ บอสตัวแรก มีแค่สามตัว ตอนแรกก็กะจะพูดตั้งนานแล้ว แต่เห็นมันไม่มาสักที อ้าว โอ้โห โกง อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย อย่าเพิ่งตายดิ เฮ้ย กดห้าอันสิบอัน มัน มันไม่มี กดจนแม็กก็ไม่ได้อีก ไม่อยากใช้ขี้นกเท่าไหร่ เปลือง มันถึงมันจะเป็นของฟรีก็ช่างอะแล้วตายคู่ไม่เอานะต้องปล่อยนะเมื่อกี้ โอเคสวยไม่โดนเอ้ย ไม่อย่ายิงเยอะ มันเปลืองกระสุนน่ะเออ เนี่ยไม่รู้เรื่องเนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยบอสไม่รู้เรื่อง <laughs> อาการหนักแล้ว แล้วจะเลื่อนไปทำไมก่อนเออ ทำอย่างนี้ดีกว่า อ่ะเก็บใบไม้ได้ละไม่ต้องเลื่อนละ ผมเปิดพัดลมยังไงให้มันไม่โดนผมวะ แป๊บนึงผมขยับพัดลมก่อน โอเคเอ้ยมันจะไปฐานแล้วว่า เออสวยสวยยิงโอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดลดเป็นน้ำเลย เลือดลดเป็นน้ำแต่เลือดเป็นมหาสมุทรไงประเด็นน่ะ โอ้โหเดี๋ยว แล้วเลือดฐานผมมีนิดเดียว ดูดิ ดูดิ ชนะแน่หรือเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยว มันยิงสี่ห้านัดก็แตกหมดแล้วมาโว้ย <laughs> ลิ้นพันแล้ว รีบไปดีรีบไปดี เฮ้ยโอ้โหกัดเออดีแล้วไม่ยิงดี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 เออเออ ดีละดีละ ถ้ายิงกลัวทีเดียวตายไม่เอาเออ เออนี่ได้ดาวด้วยได้ดาวได้ดาวดาวอันแรก <laughs> เงินไว้ดีกว่าเก็บเงินไว้ดีกว่า ปลดล็อก มามาเก็บอันนี้ดีกว่า โอ้ไม่ได้อัปเกรด <laughs> มันไม่จำเป็นต้องใช้ขานี่เราก็ไปอัปเกรดปืนก่อนก็ได้นี่นะ ปืนนั้นไม่ต้องเอาดอกเอาอันนี้ดีกว่า น่าจะแรงกว่าเอ้ยไม่ดิ อันนี้สองจุดหกอันนี้ อืมหนึ่งจุดเก้าเอิ่มไม่เป็นไรหรอกไม่มีเงินอัพแล้ว ตามตรง ผมอยากฟาร์มเงินนะแต่ขี้เกียจไปหน่อย ออกออกออกเดี๋ยวเงินที่ใช้ได้ก็ เออ เอานี้ไปไหนก็ได้ ก็ไม่จำเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อ่ะปล่อยสามอันได้ไหมวะมันเลือดน้อยอีก สองแล้วก็ เต็มแม็กอืม มาเก็บเก็บ ดอกไม้ทอง ดาวทองไม่ใช่น้ำมันมะเฟือง มันต้องเรียกว่าอะไรมันถึงจะเข้าวะแม่ง อันนี้ผมไม่รู้นะ ในคลิปบางทีผมอาจจะพูดคำหยาบนะ มัน มันเป็นปกติไปแล้วอะโอ้โห โอ้ยยิงทีเดียวห้ากระบอก โอ้โห โกง <laughs> โกงอ่ะ เอาโอ้โหมายิงทีเดียววะ โอ้โหเมื่อกี้กะจะโกงอยู่แล้วเมื่อกี้ โคตรโกง โหดเกิน ทีเดียวห้ากระบอกบอกเลย โกงจัด ชนะง่ายเลยนี่หว่า แล้วดูเลขอย่างสวยหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง <laughs> มันออกมาได้แค่ห้าตัวเอง แสดงว่าปืนใหญ่นี่โกงอยู่เดี๋ยวเล่นให้เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ สามสิบเจ็ดก็ครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่อยมารับแล้วกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เล่น Minecraft อะแต่ ขี้เกียจอัด <laughs> ขี้เกียจอัดว่ะ อันนี้เก็บใบไม้ สิบใบมั้ง น่าจะสูงสุดสิบหรือเปล่าแม็กอะเพราะมันเขียนว่าแม็ก ใช่ไหมวะ ไม่รู้ช่างหัวไปก่อน อันนี้แล้วกันให้มันกดง่ายๆ แล้วก็ปืนใหญ่โอเคเซตผมพร้อมละ ถ้าเป็นปืนใหญ่ก็น่าจะสามแล้วก็โอเคเงินไม่พอ <laughs> ช่างมันไปก่อน อืมมันมีหนามแล้วดูดิบ้านมันดิบ้านมันเลือดอย่างเยอะอะ ผมยังไม่ได้อัพเลย เฮ้ยออกมาไวเกินปืนใส่ ปืนใส่ฮะฮะ หลอนแล้วเนี่ย ลิ้นพันนะเนี่ย อืมพิษซะด้วย น่าจะแรงอืมแรงแหละเออ แต่ปืนใหญ่น่าจะแรงกว่าเออไม่เลือดมันน้อยเออ ไปยิงที่สามนัด ปืนไฟไปเผาน่าจะง่ายกว่าเยอะ เดี๋ยวแค่ เมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้เฮ้ยใกล้ได้แล้ว ทำไมมันใช้เซตเหมือนกันเลยวะเออ ผมก็ใช้เซตเหมือนกันอะ เซตเหมือนกันหมายถึงดูดิ อันนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่พิษ เนี่ยเห็นไหมปืนไฟสองเอ้าตายแล้วโอ้ย เฮ้ย ท้อเลย ตัวเดียวชนะแล้วมั้งเนี่ยปืนไฟอะเดี๋ยวใบไม้เก็บอืมเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เหมือนเห็น กี่ใบแล้ววะสูงสุดสิบ ไม่รู้กี่ใบจบ จบ เดี๋ยวค่อยทำ ตัวเดียวชนะเลย ปืนไฟออกไปตัวเดียว อยู่หมดตี้ อะไรอ่ะ ใครจะซื้ออ่ะ ไม่ใช่ผมอ่ะ ไม่มีเงินอ่ะ เติมไม่เป็นด้วยประเด็นอ่ะ เดี๋ยวเก็บเงินไว้ดีกว่า เอาไปผมอัดแค่นี้แหละ ขี้เกียจละ เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ถึงสิบใบเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้เลขหนึ่งมันหายตรงปุ่มอัดวะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมเลื่อนมาตรงเนี้ย เลขหนึ่งหายอ่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง อืม ยังอ่ะ ยังไม่พร้อม แล้วก็ ไปแค่นี้แหละ กู๊ดบาย